สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับ Dragonball Hakai ทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็น dragonballhakai ในตอนที่ สี่สิบสอง นะครับซึ่งย้ำเตือนว่าเดือดสมการรอคอยแน่นอนเนาะและย้ำเตือนว่าเป็น fan-made นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดทั้งสิ้นเลยใครยังไม่รับชมแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนปัจจุบันเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าโดยหลังจากเหตุการณ์นะครับที่เบจิต้านั้นถูกเจ้าคูลเลอร์นะครับใช้ท่าคล้ายกับเดดบอลในการโจมตีเข้าใส่นะครับซึ่งทางด้านของเบจิต้านั้นก็หายไปนะครับจากหลุมขนาดยักษ์นะครับหลังจากที่ถูกโจมตีแต่เจ้าคูลเลอร์รู้ได้ทันทีเลยแหละครับว่าพลังแค่นี้ไม่สามารถทำอะไรในตัวของเบจิต้าได้แกจะซ่อนตัวอยู่อีกนานแค่ไหนกันล่ะฮะฉันรู้นะว่าการโจมตีเมื่อตะกี้นี้ของฉันเนี่ยมันไม่พอหรอกที่สามารถสังหารในตัวของแกได้เบจิต้านะครับจึงออกมาจากหลุมนั้นนะครับและพุ่งมาเพื่อโจมตีใส่คูลเลอร์และก็ด่าในตัวของคูลเลอร์ไอสารเลวเอ้ยแกมีพลังมากมายขนาดนี้แล้วทำไมกันไม่หักหลังเจ้าฟรีเซอร์มันซะล่ะคูลเลอร์จึงตอบกลับไปในทันที และทำไมข้านั้นจะต้องเร่งรีบอะไรขนาดนั้น หลังจากที่ข้านั้นได้ฝึกฝนกับเจ้าฟรีเซอร์ ข้าสังเกตได้ว่าศักยภาพในการพัฒนาการของข้านั้นมีมหาศาลและยิ่งใหญ่กว่าเจ้าฟรีเซอร์เลยด้วยซ้ำและสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ฉันได้ยินมาว่าเจ้าฟรีเซอร์นั้นยังมีพลังมากมายที่มหาศาลเนี่ยที่มันสามารถเพิ่มได้ในระยะเวลาอันสั้น ฉันน่ะจึงต้องทำให้มันมั่นใจเสียก่อนว่าพลังของฉันนั้นจะเหนือไปกว่าเจ้านั่น อีกทั้งฉันก็ไม่เห็นจำเป็นต้องเผยไตไปให้เร็วเลย ทั้งที่ฉันนั้นมีสิทธิ์ที่จะดู หรือแม้กระทั่งตัดสินใจในการทำแต่สิ่งแต่ละอย่างไม่เห็นจำเป็นต้องเร่งรีบเลยด้วยซ้ำและจากที่ฉันได้รับรู้มาฉันฝึกเพียงแค่ไม่กี่อาทิตย์เท่านั้นก็ได้รับร่างโกลเด้นมา ซึ่งแตกต่างจากเจ้าฟรีเซอร์ เจ้าฟรีเซอร์กว่าจะได้ร่างโกลเด้นของตนเองนั้นก็ต้องฝึกฝนหลายเดือนเลย ฉันน่ะแทบไม่ได้แสดงพลังให้เจ้านั่นเห็นเลยว่าฉันนั้นสามารถเป็นร่างโกลเด้นได้ แต่ฉันสังเกตและก็แน่ใจว่าเจ้าฟรีเซอร์นั้นเนี่ยก็คงสังเกตเหมือนกันว่าฉันนั้นซ่อนพลังเอาไว้ อย่างไรก็ตามที่หลังจากฝึกฝนเพิ่มเติมมาเล็กน้อย ฉันเนี่ยก็สามารถพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้มากกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำและนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ฉันต้องการแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ว่าฉันนี่แหละคือผู้ที่มีพรสวรรค์สูง ฉันจึงอยากได้ต่อสู้กับคนอย่างแกยังไงล่ะ เพราะฉันนั้นเนี่ยจะได้แสดงพลังที่แท้จริงของฉันว่าสรุปแล้วมันเป็นยังไง เพราะอย่าลืมว่าฉันนั้นก็ไม่สามารถแปลงร่างโกลเด้นนี้ต่อหน้าเจ้าฟรีเซอร์ได้ และจริงๆแล้วเนี่ยฉันเนี่ยหวังใช้ประโยชน์จากเจ้าฟรีเซอร์ให้มันทำประโยชน์ให้กับฉัน แต่แกก็ทำให้แผนของฉันนั้นพังไปหมดเลย เพราะเจ้านั่นเนี่ยดันสละตนเองในการหนีออกจากฉันซะก่อน แกทำให้แผนของข้านั้นล้มเหลวไปหมดเลย มันเป็นความผิดแกทั้งนั้นแหละ อีกทั้งในตอนนี้เจ้าฟรีเซอร์นั้นคงสัมผัสพลังของฉันได้แล้ว มันคงรู้แล้วล่ะว่าฉันนั้นสามารถเป็นร่างโกลเด้นได้ ฉันคงไม่สามารถใช้ประโยชน์จากเจ้าฟรีเซอร์ได้แล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ฟรีเซอร์นะครับ ฟรีเซอร์นั้นกำลังบ่นนะครับใส่ลูกน้องของตนเอง ฉันไม่ต้องการรับรู้ถึงปัญหาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรูขนาดยักษ์ที่เป็นรอยโหว่ของยานของฉันหรืออะไรก็แล้วแต่ พวกแกนั้นเพียงแค่ต้องไปซ่อมยานเท่านั้นก็เพียงพอแล้วละหลังจากนั้นนะครับฟรีเซอร์เนี่ยก็ได้มองไปนะครับบนฟากฟ้าและก็ได้แต่พูดแหละครับว่าไอ้เจ้าเวรคูลเลอร์เอ้ยแกทำยังไงกันถึงสามารถจัดการพลังของตัวเองไปถึงจุดนั้นได้ เหตุการณ์ถูกตัดไปที่คูลเลอร์นั้นกำลังต่อสู้กับเบจิต้าอยู่ โดยคูลเลอร์นั้นก็ได้พูดแหละว่า ฉันน่ะต้องรีบสังหารในตัวของแกแล้วล่ะเพราะจะต้องไปจัดการไอ้เจ้าน้องชั่วอย่างฟรีเซอร์อีกหลังจากนั้นนะครับคูลเลอร์ได้ต่อยเข้าหาเบจิต้าเบจิต้านั้นสามารถรับหมัดของคูลเลอร์ได้แล้วก็ได้ตอบกลับไปแกเนี่ยรู้สึกว่าจะเริ่มตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่าคิดว่าพลังของแกนั้นน่ะคือจุดสูงสุดแล้วหรือไงอย่าเหลิงให้มันมากไปหน่อยละกันและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่จักรวาลที่หกนะครับที่ดาวเคราะห์คาเมเลียนนะครับซึ่งแน่นอนว่าในตอนนี้นะครับพวกของโกคูและก็คิบุรุนั้นทำการนะครับหาเส้นทางนะครับเพื่อไปหาไข่นะครับของสัตว์ดึกดำบรรพ์ซึ่งโกคูนั้นก็แอบบ่นแหละครับว่านี่คิบุรุเราใกล้ถึงแล้วยังเราผ่านอุโมงค์เนี่ยมาเป็นร้อยแล้วนะยังไม่ถึงสักทีเนี่ยมันเหลืออีกมากไหมในตอนนี้เหลือเพียงแค่เส้นทางตรงเท่านั้นครับและนั่นแหละคือส่วนสุดท้ายของอุโมงค์แล้วเราจะได้พบกับฮิรุแล้วโกคูได้ยินแบบนั้นนะครับจึงบอกคิบุรุนะครับว่าให้รีบมุ่งตรงไปซะคิบุรุจึงบอกในทันทีงั้นก็ไปกันเถอะครับส่วนโกคูนั้นสัมผัสได้นะครับถึงความน่าสะพรึงกลัวนะครับที่อยู่เบื้องหน้าเขาและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่การต่อสู้กันของคูลเลอร์ที่ปะทะกับเบจิต้านะครับโดยทั้งสองนั้นได้ประสานหมัดในการโจมตีเข้าหากันจนเกิดเป็นแรงระเบิดขนาดยักษ์เลยนะครับจากพลังการโจมตีของทั้งสองคนและหลังจากนั้นนะครับคูลเลอร์ได้การต่อยเข้าไปนะครับที่แก้มของเบจิต้าเบจิต้าอัปเปอร์คัตกลับและเบจิต้าถึงกับตกใจเลยนะครับที่เห็นว่าคูลเลอร์นั้นไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นเลยเขานั้นนะครับจึงพุ่งไปเพื่อจะทำการจัดการแต่ปรากฏว่าคูลเลอร์นั้นนะครับได้ทำการเล็งพลังนะครับจะยิงใส่เบจิต้าและในช่วงจังหวะนั้นเองจึงใช้ความเร็วของตนเองนะครับทุบเบจิต้าลงไปนะครับที่พื้นนะครับและหลังจากนั้นคูลเลอร์นะครับได้ทำการใช้พลังนะครับคล้าย Death Beam แต่มันเป็นแบบว่า Death Beam ออกจากนิ้วหลายๆนิ้วเลยนะโจมตีเข้าใส่เบจิต้านะครับในหลายๆทิศทางเพื่อให้เบจิต้านั้นไม่สามารถจะหลบได้แต่เบจิต้านั้นก็ใช้ความเร็วของตนเองนะครับและความสามารถในการสัมผัสในการหลบการโจมตีนะครับของคูลเลอร์เอาไว้ได้หลังจากนั้นคูลเลอร์นะครับก็ยังรัวนะครับในการยิงใส่เบจิต้านั้นก็กระโดดหลบไปมานะครับในการโจมตีครั้งนี้แต่ทันใดนั้นเองนะครับเบจิต้าใช้จังหวะนี้นะครับไปอยู่ด้านหลังของคูลเลอร์และพุ่งมานะครับเพื่อจะต่อยใส่คูลเลอร์แต่คูลเลอร์หันไปและได้โจมตีเข้าใส่เบจิต้าอย่างเต็มแรงนะครับแต่เบจิต้านั้นเนี่ยก็คือแบบหนังเหนียวนะครับอึดทนเอาไว้โดยพี่แกพยายามทนการโจมตีนั้นนะครับแล้วก็ฝ่าพลังนั้นไปเลยและไปอยู่นะครับที่เบื้องหน้าของคูลเลอร์และทำการยิงพลังนะครับใส่ที่หน้าอกของคูลเลอร์อย่างเต็มแรงเพื่อทำการลบล้างในตัวของคูลเลอร์แต่ปรากฏว่าคูลเลอร์นั้นไม่เป็นอะไรนะครับพี่แกนั้นก็เจ็บแหละครับแต่ก็ยังยื้อไว้ในการต่อสู้และเบจิต้านะครับจึงยิงเป็นพลังนะครับใส่คูลเลอร์นะครับโดยพลังนี้เนี่ยก็จะเป็นพลังที่เคยใช้กับโกคูนั่นแหละก็คือจับมัดคูลเลอร์เอาไว้นะครับเพื่อที่เขานั้นจะได้สังหารในตัวของคูลเลอร์แต่คูลเลอร์นั้นก็ไม่ย่อท้อในการต่อสู้นะครับพี่แกนั้นนะครับยิงลำแสงเลเซอร์ออกมาจากตาของตนเองเพื่อทำการโจมตีเข้าใส่เบจิต้านะครับเบจิต้านั้นกระเด็นไปนะครับมือของเขานั้นนะไหม้นะครับแทบจะร้อนเลยหลังจากนั้นคูลเลอร์นะครับทำการ boost up พลังตัวเองขึ้นมานะครับหลุดจากการพันธนาการของเบจิต้าและพุ่งตรงไปเพื่อจะสังหารในตัวของเบจิต้าต่อนะครับและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่นะครับคิบุรุนะครับแล้วก็โกคูอีกครั้งที่ทั้งสองคนนี้นะครับกำลังมุ่งตรงไปหาสัตว์ดึกดำบรรพ์และเมื่อไปถึงนะครับก็ได้เจอกับสัตว์ดึกดำบรรพ์อย่างฮิรุนะครับที่อยู่ในตอนนี้เนี่ยอยู่ในไข่นะครับซึ่งโกคูก็สัมผัสได้ทันทีนะครับถึงความแข็งแกร่งนะครับของสิ่งสิ่งนั้นคิบุรุนะครับที่ได้เห็นแบบนี้นะครับจึงพูดดีใจกับโกคูแบบนี้ก็ดีเลยสิครับเรามาถึงที่นี่แล้วท้ายที่สุดเราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วแต่โกคูได้ห้ามคิบุรุเอาไว้ ใจเย็นก่อนคิบุรุ ฉันสัมผัสได้ถึงจิตสังหารที่อยู่ตรงนี้ มีใครบางคนเนี่ยต้องการจะสังหารพวกเราซ่อนอยู่ที่นี่ ซึ่งทันใดนั้นเองนั้นก็เป็นการปรากฏตัวขึ้นนะครับของบุรุษปริศนาและชื่นชมในตัวของโกคู ยอดเยี่ยมมากเลย ท่านเทพทำลายล้าง ดูเหมือนว่าคุณนั้นเนี่ยจะเก่งใช่เล่นเลยนะ สัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของฉัน โกคูจึงตอบกลับไปในทันที ก็ฉันสัมผัสได้นี่นาว่ามีอันตรายบางสิ่งบางอย่างเนี่ยพยายามจะจุดจ้องและพยายามจะโจมตีเข้าหาฉันหลังจากนั้นบุรุษปริศนาได้แนะนำตัว โอเค ฉันชื่อโอดิซู ฉันเป็นจอมเวทแห่งพลังธาตุผู้ยิ่งใหญ่ ฉันเป็นผู้นำของนักเวทสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้ายังไงล่ะ โกคูเมื่อได้เห็นแบบนั้นถึงกับตกใจ เจ้านั่นคือผู้นำแห่งนักเวทแห่งสวรรค์งั้นเหรอ และก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับดราก้อนบอลฮะไคในตอนที่ สี่สิบสอง นะครับ ก็เดือดสมการรอคอยหรือเปล่า คอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ และเหมือนเดิมนะครับว่าอันนี้คือ fan-made ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ และถ้าหากคุณนั้นยังไม่รับชมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนปัจจุบันเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือรับชมตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่ สี่สิบ ก็ได้ ผมทำเป็นคลิปใหญ่ๆยาวๆให้แล้วนะครับ อันนี้ก็สามารถ search เข้าไปได้เลยนะครับสำหรับดราก้อนบอลฮะไคก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับ และเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้ว ขอขอบพระคุณครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วย